อ้าวหยิบเรื่องครอบครัวมาขยี้กันหน่อยสิจริงๆไม่ใช่ขยี้หรอกมาจำแนกดีกว่า
ฮะ เออ
แสแหลกนะสาแหลกสาแหลกครอบครัว
ไม่ใช่ คือไอ้ไอ้ครอบครัวการเรียกกันในครอบบ้านเนี่ยพี่แอดนะเรียกกันยังไงลูกเรียกแม่เรียกหลานเรียกอะไรกันยังไง
เรียก ลูกก็ต้องเรียกพ่อแม่ว่าพ่อแม่
ปกติเรียกพ่อเรียกแม่อย่างนี้เลยใช่ไหม
เออฮะ
อ่าฮะ
แล้ว ปู่ย่าตายายก็จะเรียกหลาน
พ่อลูกยังไม่ได้เรียก daddy มามามามีอะไรไม่ฮะ
ไม่ที่บ้านเรียกพ่อกับแม่
อ่า
แล้วพี่ก็เรียกหลานๆพี่ว่าที่รัก
อ่าเหรอ
เออพี่เรียกที่รักอืม
โอ้อย่างนี้คือต้องเป็นที่รู้กันนะคนข้างนอกก็จะงงนิดหน่อยนะ
เป็นที่รู้กันที่รัก
ที่รักคือหลาน
ที่รักหยิบไอ้นี้ให้คุณย่าหน่อยที่รักเอาไอ้นั่นมาหน่อยที่รักโอ้ยที่รักผมยุ่งเชียวเอาอะไรเงี้ยเหน็บหูหน่อย
โอ้ เออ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 แต่
ที่รักกินข้าวยัง
อ๋อต้องอย่างนั้นนะเอาแล้วหลานมีสองคน
หลานสองคน
ที่รักคนที่หนึ่งที่รักคนที่สองเหรอ
ที่รักคนที่สองแต่ว่าของคนของพี่คนผู้ชายเนี่ยก็มักจะพูดว่าเหม่งเพราะหน้าผากเขาเหม่ง
เออ โอ
เม่ง้ถ้าที่รักไม่ยิงก็เม่งเน่ะจะได้รู้ว่าที่รักเหม่ง
อ๋อต้องอย่างนั้นเออเออเออ
เรียกสัญลักษณ์เขาแล้วเรียกเรียกที่รักรู้สึกพอเราเรียกเขาว่าที่รักเรามีความกระชุ่มกระชวยในหัวใจไง
อ่า เออฮะ
เออเราเราอยากใช้คำนี้
เพราะว่าพี่มันไม่มีใช่ไหมไม่มี
กับบางคน รู้ได้ไง
<laughs>
เราอยากจะใช้กับบางคนแต่ว่ามันไปเรียกประเจิดประเจ้อไม่ได้เพราะว่า
โอ้ต้องหาอะไรมาทดแทน โอ้ โอ้
เออมันมีหลายคนอะไรอย่างนี้เราก็ที่รักที่รักที่รักไปซะมัน้จะได้ไม่เจาะจงว่าคนใดคนหนึ่ง
อ๋อเราก็จินตนาการไว้เป็นคนนี้โอ ก็เหมือนกันนะที่ผมเล่าในในในทอล์กโชว์บอกว่าบางคนก็เรียกสามีสามีบางคนเรียกภรรยาที่รักที่รักตลอดเพราะว่า
ใช่ใช่ เรียกน้องก่อนไงตอนหลังต้องมาเปลี่ยนไปเรียกที่รัก
เรียกว่า ที่รักมันทุกคนเลยเพื่อนไปก็งงไอ้มันเรียกที่รักว่าอะไรก็บอกไม่ใช่กูจำชื่อมันไม่ได้
โอจำชื่อไม่ได้
<laughs> กูเรียกรวมๆไว้ก่อนถูกไหม
คุณตาก็ต้องเรียกที่รักจำชื่อยายไม่ได้แล้ว
<laughs> คืออันเนี้ยมันเป็นสัจธรรมเพราะว่าไอ้ในบ้านเนี่ยมันการเรียกพลาดนี่ไม่ได้เงี้ยนะ
โอ้เป็นเรื่องนะ
เพราะมันเป็นเรื่องนะพลไปนะ
เป็นเรื่องทีเดียว
ไม่เคยเรียกภรรยาว่าน้องอยู่ๆเรียกน้องขึ้นมาเนี่ยนะ
เนี่ยแสดงว่า
เอ๊ะ
คุณเคยเรียกใครอ่ะติดปากขนาดนี้
เออหรือเช่นเดียวกันภรรยาเรียกพี่เอ๊ะไม่เคยเรียกพี่เคยเรียก
เคยไปเรียกใครจนติดปากอย่างเงี้ยเธอ
เออเรียกพ่อเอาชักเอาละบางทีนะ
เออ
แล้วพูดตรงๆนะบางทีคำมันหลุดไปนะนะบางทีเปรี้ยวป่ะหมอก
ครอบครัวใครก็ไม่รู้
<laughs> คือแบบ เออไม่ใช่บางทีมัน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 หลุดไปแล้วมันดึงกลับไม่ได้
ก็มั่วมั่วเลย
ก็ถ้าในไลน์ยัง unsend ได้อย่าส่งเข้ามาแล้ว
เออ
ลบพระกันก่อนที่เขาจะอ่านนะ
อ่าฮะ
ลบลบซะก่อนไอ้นี่อย่างเงี้ยบางทีมันก็ยากเหมือนกันในการเรียกเลยนะ
ก็ที่รักก็รวมไปเลย
ก็อย่างที่
เหมาโหลไปเลย
ที่ผมพูดนะเนี่ยแม่พ่อเนี่ยนะ
อืม อืม
เนี่ยเรื่องเรื่องเรียกแม่เนี่ยเรียกตัวประกาศตัวเองเป็นแม่
ไอ้ที่โทรศัพท์มาฮัลโหลนี่แม่พูดนะแม่ใครอ่ะ
เออ
แม่ใคร ไอ้เรื่องนี้อย่างพี่บอกเลยใครๆมาเรียกนะ
เออ เออ
อาจารย์แม่ครับอาจารย์แม่ครับไม่เอา
อืมอืมอืม
บางทีก็
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน
ไปบรรยายธรรมะอะไรนะคุณแม่ขาคุณแม่ขาไม่เอา
เออ เออ
ลูกลูกมีแม่คนเดียวค่ะลูกไว้เรียกคนที่เคารพที่สุดคือแม่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมก็รู้สึกเหมือนกันนะ ใช่ใช่ใช่
ลูกมีแม่คนเดียวนะคะแต่บางคนไม่งั้นเรียกตัวเองเลยอ่ะเรียกนำเลย
ไม่แล้วผม
คนก็เลยต้องเรียกตามอะไรเงี้ย
ผมดูคนที่ไปอยู่ในรายการโทรทัศน์หลายคนเลยนะอายุก็ยังไม่เท่าไหร่บางทีเป็นพวก commentator พวกอะไรนะผมคิดขัดใจเหลือเกินนะ
แม่
บางทีคอมเมนต์ก็เสร็จนะเอานะลูกนะลูกต้องอย่างนั้นลูกอะไรไอ้เนี่ยห่างกันครับประมาณสักห้าปีหกปีลูกแล้ว
บางคนยังไม่มีลูกด้วยซ้ำ
เออนี่ผมเห็นแล้วมันขัดใจจริงๆ
จะไปขัดใจเลยเป็นความเคยชินของเขา
ไม่ใช่แล้วมันทำไมต้องทำรู้สึกไหมว่านะลูกนะลูกลูกคอมเมนต์ก็เสร็จนะลูกเนี่ยลูกวันหลังเนี่ยลูกเปล่งเสียงให้มันออกมาอีกนิดนึงลูกลูกอะไร
อยากมีมั้ง
เหรอ
แล้วก็ไม่มีเองก็เลยขอเรียกคนอื่นให้มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ
แล้ว เออแล้วไอ้ไอ้คนที่บอกรายการบางทีก็แม่แม่แม่อะไรก็ห่างกันอยู่สักห้าปีเองแค่แม่นะ
อืม เดี๋ยวนี้นะเอ่ออาจารย์เคยได้ยินคำว่าตัวแม่ไหม
อันได้ยิน
เอ่ออะไรที่
ตัวเมียตัวพ่อตัวแม่ตัวพ่อ
สุดสุด โต่งหรือสุดยอดหรือริเริ่มอ่ะอันนี้ตัวแม่เลยอะไรมัน
อ่าอ่าอ่านี่คือตัวแม่ อ่าอ่าอ่า อ่า เออ
ความหมายในเชิงที่ไม่ค่อยสวยนักนะ
ใช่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 
แต่พอทุกวันนี้มาใช้คำว่าแม่เนี่ย
เออ
เรียกเองตัวเองเป็นแม่ลูกใหม่ๆอะไรก็เรียกตัวเองว่าแม่
อืมอืม อ่าใช่
ชินอยู่กับบ้านแต่พอคุณออกมาอยู่ในที่สาธารณะคุณไม่ใช่แม่ของลูกอีกแล้วคุณเป็นคนของประชาชน
ใช่ ใช่
ทำไมคุณยังบังคับให้ใครต้องเรียกคุณว่าแม่อีก
เออ เออ
แต่ผู้ชายพี่ไม่ค่อยเห็นนะ
เออ
เออคำนี้ต้องนั่งสังเกตให้ดีๆ
ใช่
ส่วนใหญ่ผู้หญิงนะที่เป็นฝ่ายที่เรียกตัวเองอย่างนี้
เออ
ผู้ชายเนี่ยไม่มีเลยแสดงว่าผู้ชายไม่อยาก เอ่อบอกให้มีพันธะมั้งไม่เรียกตัวเองว่าพ่อเลย
อืม อย่างนี้ไอ้ไอ้นี่สรรพนามที่ให้คนอื่นเรียกเราเราเรียกเขาเนี่ยนะแต่พสรรพนามที่เรียกตัวเอง ลองเกตดูถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยตัวเองตัวเองเราก็งงไปก่อนเนี่ยนะ
เขา
เออตกลงมันไข่ตัวเองตัวเองมันควรจะเป็นเขาเนี่ยนะตัวมันเนี่ยนะแต่เป็นตัวเองเขาเฮ้ยเขานี่คือใครเขาคือ
เขา เขานี่คือบุคคลที่สามนะ
เออแต่ปรากฏมันคือมันเองถูกไหม
ใช่
นี่งงๆมาตัวเองเขาไม่เขาคนไหนว่ายังไงกันถูกไหม
ถ้าฟังเขาคุยกันไม่หันไปมองนะจะงง
มันรู้ว่าใคร ถูกไหม
งงเลย
มันสับสนไปหมดถูกไหมแล้วมันบางทีมันไปไอ้สรรพนามแทนตัวเองเนี่ยมันมันคืออะไรมันต้องใช้อะไรที่มันถึงจะดีถูกไหม
อืม
ไม่บางทีมันก็พูดกันไม่ค่อยถูกนะ
ก็เดี๋ยวนี้เขาถึงได้สรุปรวบงากู
อืมเออเออ
แล้วมึง
เออกูแล้วมึงเนี่ยนะเออใช่ไหมแล้วเนี่ยฮะ
จบ พูดไม่ได้จริงๆเลยพูดไม่ได้จริงๆพี่นี่ระคายปากมาก
แล้วการเลื่อนตำแหน่งคนตามระดับญาติเนี่ยนะมันก็สำคัญอย่างที่บอกบางทีทำใจไม่ได้
อืม
ไม่แน่ใจว่าพี่แอ้นี่มีคนมาเรียกใช่ไหมย่า
โอ้
เรียกย่า
สารพัดสิ
อ่ะถ้าหลานที่จริงเรียกย่าไม่เป็นไรหรอกแต่คนข้างนอกอะเรียกย่า
เออหลานจริงๆเรียกย่า เพื่อนของเพื่อนของหลานก็บอกนั่นคุณย่าเหรอ
จริงๆมันทวดแล้วอะนะเท่าที่ดูได้
ไม่ใช่ มีอยู่วันใส่เสื้อสีชมพูต้มหูสีชมพูไปรับหลาน
เหรอโอ้
ปล่อยผม
เออ
ใส่แว่นตาดำ
เออ
ไอ้ตัวน้อยเพื่อนของหลานบอก นั่นคุณย่าเหรอ
โอ้
แบบแบบเซอร์ไพรส์มากเลยเด็กฝรั่งเด็กโรงเรียนอินเตอร์เออเออ
เซอร์ไพรส์มากเออมันทำไมมันเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ใช่ไหมเออ
แล้วเสร็จแล้ว หลานมาเล่าให้ฟังก็หัวเราะขำใหญ่
เออ
บอกทำไมล่ะลูก เออ Pink Day บ้างไม่ได้เหรออะไรเงี้ยเออ ก็หัวเราะกัน
ผมเนี่ยคนมาเรียกลุงเนี่ยนะผมเสียเสียความรู้สึกมากเลยอะ มันเลยจุดไปมัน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 มาถึงเออมันไม่รู้มันเรามาถึงลุงได้ยังไงพี่ทีนะ
มันเกินไปนะ มันยังไม่ใช่ใช่ไหม
มันเออมันแบบมัน
ฮะแล้วเวลาถึงตาแล้วจะรู้สึก
มันมา <laughs> นี่นะมันมีบางคนนะผมไม่ต้องบอกว่าเป็นใครถ้าเอ่ยชื่อบางคนก็จะรู้จักเขาไม่ยอมรับเขาเป็นตาเขาเรียกว่าเป็นตา
อืม
เพราะว่าลูกสาวก็แต่งงานแล้วก็มีลูก
มีลูกก็
เขาไม่ยอมให้หลานเรียกเขาว่าตา
อ้าว
ให้ให้หลานเรียกเขาเป็นปาปาอะไรสักอย่างนะเป็นปาปา
ตามศักดิ์ต้องเรียกงั้น ปาปาลัสซี่
ไม่ใช่ปาปาเฉยๆไปตั้งเงี้ยแล้วให้เด็กมันท่องจนกระทั่งกลายเป็นปาปาไปแล้วมั่นใจว่าเดี๋ยวพอโตขึ้นมันก็เรียกเป็นปาปาตลอดคือเขาไม่ยังไม่ยอมสถานะไม่ต้องการให้คนมาเรียกว่าตา
ว่า ไม่ยอมแก่ละว่างั้น
เออให้เรียกว่าปาปา
ป้าป้า
นะ
ป้าป้า
เออปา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 ไปเรื่อยเลยนะ
แล้วเวลาเวลาไปแนะนำกับเพื่อนๆว่าไงนี่ป้าปาของเราเอะแล้วมันคืออะไร
แล้วก็งงกันหมดเลยบอกว่ามันต้องงงแน่ๆถูกไหมฮะ
เออ ป้าปาของเราเพราะว่าตำแหน่งนี้ไม่มีในสังคมไทยเลยนะ
เออปาปาอีกคนบอก เออบางคนบอกเฮ้ยพอถ้าเกิดเฮ้ยปาปามาปาปามาบอกอ้าวเหรอทั้งที่น้ำไม่ไหลเหรอไม่ใช่ปาปา
พ่อ ป้าปา
คิดว่า <laughs> คือมันผมก็แซวเขาอย่างนี้นะอะไรอะนะ
ท่อแตก
เออท่อแตกใช่ไหมคือประเด็นก็คือว่าบางคนไม่ยอมรับว่าตัวเองแก่แล้วไม่ต้องการให้คนมันเลื่อนเรา
เหรอ
นะ
เอ๊ะ
ไม่อยากให้บางคนมันเลื่อนเรา
บางคนเนาะบางคนแต่บางคนเขาไม่รู้สึกแต่บางคนเขาก็เรียกตัวเขาเองนำเลยนะเพื่อที่ว่าคนอื่นจะได้ไม่รู้สึกตะขัดตะขิดตะขวงก็เรียกตัวเองนำซะเลย
อืมบางคนก็มัน อ่า เอ อ แล้วอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมที่อะไรคนขึ้นแท็กซี่แล้วไปเรียกคุณยายไปนะแกโมโหมากแกลงจากรถแท็กซี่แกจะไม่จ่ายตังค์
เออไม่จ่ายตังค์
ใช่ไหม
ไปเรียกแกเนี่ย
ฉันแก่ขนาดไหนแล้วมันเรียกฉันยายเลยไหม
ฉันไม่ยอมจ่ายตังค์เดินเข้าบ้านเฉยเลย
เพราะฉะนั้นไอ้ลำดับญาติไอ้อะไรพวกนี้ท่านต้องดูหน้าดูหลังเหมือนกันนะ เพราะบางคนเขาก็ไม่รับ
บางครั้งเราใช้เราไม่ใช้เรียกเลยได้ไหมอย่างสมมติเราอยากจะทักเลย
ได้
ขอโทษค่ะ
ได
ขอประทานโทษค่ะเอออันนี้
้ มันมีคำที่มันสามารถจะเลี่ยงได้ตั้งเยอะ
เออเออมีคำนำมาก่อนเนาะ
ถ้าเราไม่ชัวร์จะจะไปเนมชื่อเขาเฉยๆเงี้ยนะ
อือฮึบางคนเขาถือค่ะ
เออ
บางคนเขาถือ
เออแล้วบางคนไปไม่รู้เขาแต่งงานหรือยังก็ไปเรียกเขาอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เที่ยวถามอ้าวเหรอ
อือฮึ
แล้วเขาบอกโอ้ยนี่คุณคุณฉันยังไม่แต่งบางคนไปเรียกเขาโทษทีซอไอ้เนี่ยมันเป็นคำที่แบบเป็นภาษาจีนเนี่ยนะ
อือฮึ อือฮึ
ซอนี่ใช้กับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
อ๋อซอเนี่ยนะ
ก็เป็นพี่สะใภ้ซอนี่คือพี่สะใภ้ซออย่างนี้
ซอขา เออ
บางทีผู้หญิงเขาทักว่าเอ้ยนี่ทุนฉันยังไม่แต่งงานเลยนะ
โอ้ไปเรียกเขาผิด
อันนี้ก็บอกเออเหรอคิดว่าแต่งแล้วเอารู้ได้ไงเอาดูตอนเดินอ่ะทำไม คือเสียศูนย์ไงเดินปัดไปปัดมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ เขาแก่แล้วมั้งเขาส่งตัวไม่ดีก็เข่า
เออ อย่างเงี้ย
เสื่อมก็ได้อะไรเงี้ย
มันเซ็งเสียชีเสียเสียเซลล์หมดเลยไปเรียกเขาซอเงี้ยนะ
เออจริงนะมันก็มีทั้งดีทั้งทั้งลบและบวกนะ
ก็ไปคือ มันมันมันที่ไปเละมันมันมันไปไปยัดเยียดให้เขา
การเรียกไป ไปเรียกเขาเป็นยัดเยียดเป็นญาติเนี่ยความเป็นญาติเนี่ย
เราฉันจะได้เป็นญาติอะไรกับคุณเลยเนี่ยนะ
แต่ครอบครัวไทยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่นะ
นั่นนี่แหละ เดี๋ยวอย่างนี้พี่แอนผมยังมีอีกตอนหนึ่งอันนี้ก็เป็นทีเด็ดอีกเหมือนกัน
วันนี้ไม่ได้ละ
อืม
ต้องพรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้เนี่ยมันต้องมีทีเด็ดอีกมันเขาเรียกว่าอะไรนะเอาเรื่องราวครอบครัวไทยที่บอกว่าครอบครัวไทยไม่เหมือนใครจะเหมือนเนี่ยนะเอามาคุยให้ฟังกัน
เออในช่วงช่วงเดือนเมษาเลยนะเพราะเป็นวันครอบครัววันสงกรานต์วันอะไรต่ออะไรสารพัดวันสำคัญของเรา
เดี๋ยวยังมีอีกตอน อืมอืม ใช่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  ใช่ใช่ ทีนี้เดี๋ยวไอ้ดราม่าสังคมซึ่งจะเป็นตอนต่อไปเนี่ยนะน่าสนใจนะ
ไปหยิบเห็นอะไรมาอีกละ
ก็นี่ไงดาราไงดารานี่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
เออ
นะแสดงก็ได้เล่นละครก็ได้
ไม่ไม่ สรุปนั่นนั่นดาราเป็นข่าวทุกเล่มเออเอาแค่นี้
เออทุกฉบับทุกโอกาสด้วย
<laughs> ทุกฉบับ
นี่เรื่องดารากับโฆษณาที่เกินจริง
โอ้